นอกจากบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความคึกคักผู้คนต่างรอชื่นชมในโอกาสวันมหามงคลในวันพรุ่งนี้นะคะ นอกจากผู้คนที่หัวหินที่กำลังรอชื่นชมพระบารมีแล้วมีผู้คนที่เดินทางกันมามากมายและหนทางในการสัญจรเพื่อที่จะมาที่หัวหินมีวิธีที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะขับรถยนต์มาหรือว่าใช้รถไฟโดยสารให้บริการฟรีด้วยนะคะที่สำคัญพิเศษมีผู้คนกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นนักปั่นจักรยานครั้งนี้ตั้งใจที่จะเดินทางมาด้วยการปั่นจักรยานมาด้วยหัวใจนะคะคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาพบกับนักปั่นกลุ่มนี้ในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางมาที่หัวหินค่ะ
ทีมข่าวพบชายสามคนนี้โดยบังเอิญย่านอำเภอวังมะนาวจังหวัดเพชรบุรี สอบถามพบว่าเป็นครั้งแรกที่พวกเขาขี่จักรยานเส้นทางกรุงเทพหัวหินและเป็นระยะทางไกลที่สุดเกือบสองร้อยกิโลเมตร แต่สมาชิกกลุ่มไบค์ไทยแลนด์ทั้งสามคนก็ตั้งใจใช้จักรยานเป็นพาหนะไปเฝ้ารอรับเสด็จวันพรุ่งนี้
คือจริงๆเส้นทางนะครับก็ ร้อยกว่ากิโลนะครับจากกรุงเทพก็ถือว่าไกลอยู่แต่ว่าคือนึกถึงว่าเรามาเฝ้าพระองค์ท่านอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ระยะทางอาจจะดู ดูไม่ไกลมากนะถ้าเทียบกับเราใช้ใจนำมาหาท่านอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ สำหรับวันพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะเห็นอะไร ยังไงอยากทำอะไรยังไงบ้างคะ
คือ คือจริงๆแค่เห็นท่านนะครับนั่ง ประทับนั่งผ่านไปครับก็รู้สึกรู้สึกว่าคุ้มแล้วครับที่ได้มา อืมคือปีแล้วผมจะใช้มือถือถ่าย ป้าข้างๆเนี่ยบอกว่าไม่ต้องถ่ายหรอกลูก มองท่านให้เต็มตาก็พอแล้ว
เช่นเดียวกับการเดินทางโดยรถไฟที่สถานีหัวหินวันนี้ผู้โดยสารหนาแน่นกว่าปกติหลายเท่าแม้จะมีรถไฟฟรีเที่ยวพิเศษรองรับผู้โดยสารกว่าเจ็ดร้อยหกสิบคนแล้ว วัยรุ่นสองคนนี้ออกเดินทางจากพัทยามาขึ้นรถไฟฟรีที่กรุงเทพตั้งแต่เช้ามืด ทั้งสองบอกว่าไม่เคยมาหัวหิน แต่มีความตั้งใจจะต้องมารับเสด็จเพื่อแสดงความจงรักภักดี
เพราะคิดว่าปีนี้นะคะแบบหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ท่านรู้สึกแบบเฮ้ย รู้สึกไม่สบายพระราชหฤทัยเยอะ เลยแบบ อย่างน้อย หนูสองคนเนี้ยมาก็อาจทำให้ท่านแบบรู้สึกดีขึ้นแบบทำให้ท่านรู้ว่าประสงค์นิกรทุกคนอยู่ข้างท่านเสมอค่ะ
ทางด้านหลังของดิฉันนะคะคือประตูที่แปดของวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินออกจากประตูนี้ค่ะทำให้ณขณะนี้นะคะพื้นที่บริเวณตรงข้ามกับประตูมีประสบนิกรจำนวนมากนะคะมาจับจองพื้นที่อยู่ค่ะเพราะเชื่อกันว่าตรงจุดนี้น่าจะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดที่พวกเขาจะได้เฝ้ารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดค่ะ
แม้การรับเสด็จ ห้า ธันวาคมในปีนี้จะเป็นการเสด็จออกมหาสมาคมนอกกรุงเทพครั้งแรกคือที่วังไกลกังวลต่างจากปีอื่นๆแต่ประชาชนจากทุกพื้นที่ทั้งใกล้ไกลเช่นสุราษฎร์ธานีพัทลุงนครปฐมราชบุรีก็เดินทางมาจับจองพื้นที่เช่นเดียวกับที่พวกเขาไปกรุงเทพในปีอื่นๆบางคนนอนหน้าวังไกลกังวลมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
ทำไมถึงอยากจะมาเฝ้าถึงที่หัวหินเลยคะ
มาด้วยใจค่ะรักองค์พระองค์ท่านอยากจะมามาทุกงานที่มีงานอย่างนี้จะมาทุกงาน
ค่ะ
ทุ่งมะขามยองก็ไป ศิริราชก็ไป
คือตามไปทุกที่
ตามทุกที่ที่ท่านมีงานอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากไป
ค่ะ ทำไมถึงเลือกทำเลตรงข้ามกับประตูที่ท่านจะเสด็จพระราชดำเนินออกคะ
ก็ได้เห็นพระองค์ท่านใกล้ๆอยากเห็น พูดแบบ คนพูดธรรมดานะอยากเห็นหน้าท่านใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสดชื่นท่านโบกมือให้เราก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
พี่มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่มาตั้งแต่วัน อังคารตอนเช้าค่ะ
อ๋อแล้วมานอนยังไงตรงไหน
มานอนที่โรงแรมยูโรค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ทำไมต้องมาล่วงหน้านานขนาดนั้นคะ
ไม่ตื่นเต้นเพราะว่าปี จะได้รับรับเสด็จท่านหนึ่งครั้งนะคะ
อ๋อค่ะแล้วพี่ล่ะคะมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ค่ะ
มาจากมาจากเมื่อวานนะคะมาถึงนี่ก็ประมาณสามโมงกว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่ตรงโครงการในหลวงเนี่ยค่ะ
นอนในรถ
ค่ะนอนในรถค่ะเป็นความรู้สึกว่าอยากมา
นอนในรถอยู่
เพราะรักท่านเราเห็นพ่อเราเอ่อเราปลื้ม เราจะลำบากไงไม่เป็นไรเพราะท่านลำบากกับเรามาเยอะ
แล้วเท่าที่มาเนี่ยเหนื่อยหรือลำบากบ้างไหมคะ
ไม่เหนื่อยไม่ลำบากเลยไม่อะไรเลยทั้งสิ้นมีความภาคภูมิใจแล้วก็อิ่มเอิบใจมาก เราอยากเห็นท่านอยู่อย่างนี้มีความสุขอ่ะเห็นท่านแล้วเรามีความสุขอ่ะ
ค่ะ
ว่าท่านเป็นอะไรที่ บอกไม่ถูกและบรรยายไม่ออกเลยจากใจอะนะคะ
ทำไมถึงเลือกทำเลแถวแถวนี้คะ
อยากเห็นหน้าพระองค์ท่านอยากเห็นพระว่าพระราชาของตัวของท่านเต็มๆได้เห็นเท้าก็ยังดี
วันพรุ่งนี้เมื่อรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนออกจากประตู แปด จะเลี้ยวขวาและตรงไปประมาณ ห้าร้อย เมตรเพื่อเข้าประตู สาม ซึ่งเป็นสถานที่ในการเสด็จออกมหาสมาคม ภายในพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้นำเหล่าทัพและประชาชนประมาณ หนึ่งพัน คนเข้าร่วมในพระราชพิธี วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย พี บี เอส รายงาน